การบวชพระคุณพ่อคุณแม่จะมีส่วนได้บุญยังไงครับ คุณโยม ร่างกายของเราเนี่ย ทั้งเลือดทั้งเนื้อทั้งหมดเนี่ยได้มาจากท่าน แล้วท่านก็ให้การอบรมเลี้ยงดูเราเองมาจนกระทั่งเติบใหญ่ เมื่อเราไปบวชเกิดบุญเกิดกุศล ท่านก็จะมีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย ในฐานะเป็นผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเรามา เลี้ยงดูอบรมเรามา แล้วโดยเฉพาะการบวชพระเนี่ย เป็นสิ่งที่ได้บุญมหาศาลยิ่งกว่าการให้บุญด้วยข้าวของเงินทองทั้งหลาย เพราะว่าเป็นการลงมือปฏิบัติจริงๆ อยู่ในเพศสมณะซึ่งเป็นเพศอันประเสริฐ จะบวชพระได้ไม่ใช่ของง่ายนะ เรานึกว่าไม่เห็นยากเลยก็ไปที่วัดแล้วก็หาบาตรจีวร ปลีกเวลาได้อาทิตย์2อาทิตย์เดือน2เดือนก็ไปบวชได้แล้วเนี่ย เราพูดอย่างนี้เพราะว่าเราผ่านเงื่อนไขสำคัญมาคือเราได้กายมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งยากมากนะ อันที่สองคือมาพบพระพุทธศาสนาก็ยากมากอีกเช่นเดียวกัน ใน กับที่ยาวนานเนี่ยช่วงที่มีพระพุทธศาสนาอยู่เปรียบแล้วเหมือนกับ1ในล้านนี่ถ้าเกิดไปเกิดในยุคอื่นน่ะไม่มีโอกาสได้บวชหรอกอยากบวชก็บวชไม่ได้ แล้วเราเองต้องมีศรัทธา มีความพร้อมในธุรกิจการงานทั้งหลายปลีกเวลาได้บาตรจีวรทุกอย่างพร้อมเพรียงเราถึงจะบวชได้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสบวชแล้วก็บวชเถิด เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ได้บวชชาตินี้นะจะทำให้เกิดเป็นอุปนิสัย แล้วภพต่อไปจะเกิดมาพบพระพุทธศาสนารู้บุญรู้บาปแล้วมีโอกาสบวชอีก เป็นอุปนิสัยข้ามชาติเลย แล้วบุญก็จะส่งถึงพ่อแม่อย่างมากมาย